สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูหวานนะคะ
หมออาร์ตนะครับ
คุณเป็นใครคะ
อ่ะก็หมออาร์ตไงครับ
เป็นหมออะไร <laughs> เป็นหมออะไรบอกเขาก่อน
<laughs> หมออาร์ตนะครับจักษุแพทย์นะครับหรือเป็นหมอตาครับ ใช่
ก็มีคนถามมาเยอะเนาะ เพราะช่วงนี้คน work from home เยอะมากนะคะ ก็เลยถามหมออาร์ตมาว่าจะดูแลสุขภาพตายังไงช่วงนี้ เพราะว่าหลายๆคนเลยใช้ตาเยอะมากนะคะ ทั้งมองสกรีนใช้คอมพิวเตอร์มือถือเนาะ
อืม
iPad คือบางคนแทบจะไม่พักเลยนะคะ ทั้งวันเลย ก็เลยมีปัญหาตาแห้งบ้างปวดตาบ้างก็เลยปรึกษาหมออาร์ตมาหน่อยเองก็ถือโอกาสได้หมอเก่งมานะคะ คุณหมอตาก็เลยจะมาขอให้คุณหมอช่วยแชร์หน่อยว่า
อืม
พวกเราเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพตายังไงในช่วงนี้นะคะ เพราะหมออาร์ตเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตาเนาะ
อาการที่เกิดจากการใช้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากเกินไปเนี่ย เราเรียกว่า Computer Vision Syndrome ก็รวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะครับซึ่งพวกเนี้ยก็จะมีอาการปวดตา
อ่าโอเค
ตามัวน้ำตาไหลหรือว่าอาจจะมีสายตาสั้นชั่วคราวได้
อือฮึ
นะครับบางคนก็อาจจะลามไปถึงปวดไหล่ปวดศีรษะนะครับปวดหลังได้ถ้าเกิดว่าท่านั่งไม่ถูกต้อง
โอเค
นะครับฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมาดูว่า หนึ่งเลย ตัวท่านั่งของเราถูกต้องหรือเปล่า นะครับเช่นเป็นท่านั่งที่ขาเนี่ยแบนราบอยู่ที่พื้นอาจจะไม่ได้นั่งไขว่ห้างอาจจะนั่งไขว่ห้างได้บ้างบางครั้งนะ
อืมแต่ควรจะแบนราบ
อันนี้ควรจะแบนราบนะครับแล้วก็ระยะ
โอเค
ระหว่างหน้าจอ กับสายตาเนี่ย ก็มีระยะที่พอเหมาะเช่นสมมติว่าถ้าเป็นระยะอ่านหนังสือหรือว่าเล่นมือถืออาจจะสักประมาณ1ฟุต นะครับถ้าเป็น ใช่ครับ1 ฟุตก็ใช่ประมาณ1ไม้บรรทัด1 ช่วงแขนนะแต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ครับก็จะเป็นระยะที่เป็นระยะกลางถอยมาหน่อยก็จะสักประมาณ2ฟุตก็คือประมาณแบบแขนแตะไม่ถึงอ่ะ
คุณก็ 30 เซน โอเค ถึงช่วงแขน คือคอมพิวเตอร์ควรอยู่ห่างแขนแตะไม่ถึงหรอ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ปกติเราจะใกล้ๆเลยนะ
ใช่ โดยเฉพาะว่ายิ่งทำงานไปนานๆเนี่ยมันจะดูดเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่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 โอ้ดู <laughs> จริงจริงจริงใช่
ไม่ว่าจะเป็นมือถือดึงเข้ามานะครับถ้าเป็นหน้าจอคอมเราก็จะเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
พวกเนี้ย เราก็อาจจะต้องแบบดูระยะที่เหมาะสมใช่
ระยะคือประมาณนี้เนาะใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะต่ำกว่าระดับสายตาลงมาสักนิดนึงใช่ครับแล้วก็สำคัญมากๆเลยก็คือสภาพแวดล้อม
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันห้องมันแบบสว่างมากเกินไปหรือมืดมากเกินไปเนี่ยก็จะมีผล
อื
เหมือนกันเช่นถ้าสว่างมากเกินไปเนี่ยบางทีมันสะท้อนตัวสกรีนหน้าจอ
ม อ๋อ
ใช่มันก็ทำเราก็อาจจะต้องเพ่งมากขึ้นกว่าเดิม
ก็ไม่ดี โอเค
ใช่ครับ แล้วก็ เรื่องของการจ้องหรือเพ่งเนี่ย มันก็จะทำให้เรากระพริบตาลดลง
อืม
พอกระพริบตาลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดตาแห้ง
อืม
ฉะนั้นแบบบางทีการหยุดพักหรือว่าการใช้น้ำตาเทียมก็จะช่วยตรงนี้ได้
ต้องทำยังไง โอเค
ใช่
เราต้องรู้เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องหยุดพักเมื่อไหร่
จริงๆถ้าตัว ที่เขาแนะนำมาเลยนะครับก็คือหยุดพักทุกๆ20นาที แล้วก็พักประมาณสัก20วิ
โอเค
มองอะไรไกลๆสัก20ฟุตหรือประมาณ6เมตร
โอเค
นะครับหรือลุกเดินเลย ไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้างแล้วค่อยกลับมา
เดิน โอเค
อ่านหนังสือหรือทำงานต่อ
เวลาพักคือต้องพักจริงๆใช่ไหมไม่ใช่พักเราไปนั่งเล่นมือถือต่ออย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ก็คือต้องมองไกลนะคะมองไปนอกหน้าต่างอย่างนี้เนาะ
พักจริงๆ ใช่อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้พัก ใช่ อืม ใช่
โอเค
หนูหวานล่ะเวลา <chuckles> พักอืม
พักใช่ไหม คือหนวดน่ะก็อ่านหนังสือเยอะเนาะเพราะตั้งแต่เรียนเนาะก็ทำงานก็ต้องใช้หน้าจอเยอะอ่านหนังสือเยอะก็หนูก็จะพักแต่หนวดนะไม่เคยรู้มาก่อนว่า20หนูก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งหนูก็จะพักแบบหลับตาบ้างหรือว่าส่วนมากเนี่ยจะมองไกลแล้วมองให้เห็นสีเขียวๆมองไกลๆนอกหน้าต่างเห็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยแบบรู้สึกสบายตามากขึ้นนะคะลุกไปดื่มน้ำมาให้เรียบร้อยก็หนูเองก็ตาไม่สั้นเนาะถึงจะใช้ตาเยอะก็ใช้แบบก็คือเหมือนพยายามดูแลตามตลอดแล้วก็หยอดน้ำตาเทียมเรื่อยๆเพราะว่าหนูก็ตาแห้งเหมือนกันเพราะก็ใช้คอมเยอะเนาะ
อืม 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 ใช่ครับเพราะว่าเวลามองอะไรใกล้ๆเนี่ยกล้ามเนื้อตาเนี่ยมันหดเกร็ง
ใช่ อืม
งั้นการที่เรามองอะไรไกลๆเนี่ยมันก็จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อตามันก็จะลดอาการปวดตาได้
อ๋อตาก็มีกล้ามเนื้อเนาะไม่เคยรู้เลย
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
จริงๆก็คือมันอาจจะทำยากนิดนึงนะเพราะเวลาเราทำงานกันจริงๆหรือว่า ทำกิจกรรมอะไรเนี่ยบางทีมันเพลิน
ใช่
บางทีอาจจะต้องแบบ
หนูตั้งปลุกไว้ในมือถือหนูจะตั้งใช่จะตั้งแบบตั้งเวลาไว้เลยอย่างเงี้ยให้รู้
ใช่เหมือนตั้งปลุกไว้ อืม ครบเวลาปุ๊บอาจจะลุก
ตัดใจลุกเลย
อืมใช่ครับ
โอเค ได้ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะมีประโยชน์มากเลยอะ
<chuckles> สรุปต้องทำไงบ้างนะ
สรุป <laughs> หลายอย่างเหลือเกิน ก็พัก20ทำงาน20นาทีพัก20วิด้วยกันเดินไปไหนบ้างปิดตาพักสายตาบ้างหรือว่ามองไกลออกไปนอกหน้าต่างเนาะใช่ไหม
อืม
แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานใหม่แล้วก็ต้องให้ไฟ
อ่า
ไม่สว่างไปไม่มืดไปแล้วก็หน้าจอก็ต้องแบบต่ำกว่าระดับสายตาหน่อยนึง
อืม อืม
แล้วก็
ท่านั่ง
ถ้านั่งก็คือต้องนั่งหลังตรงขา ติดกับพื้นไม่ไขว่ห้างอย่างนี้ใช่ไหมโอเคอาจจะมีสลับไขว่ห้างบ้าง
อ่าอืม ใช่ถ้าเมื่อยก็ไขว่ห้างอะไรก็ได้ใช่ครับ
ถ้าไม่ไขว่ห้างโอเคประมาณนี้
ใช่
นะคะงั้นก็เท่านี้ก่อนนะคะวิธีการดูแลสายตา
ง่ายไหม
ง่ายมากเลยค่ะช่วงนี้ได้ค่ะ
ทำได้ไหม <laughs>
<laughs> โอเคถ้าใครมีคำถามอะไรนอกจากนี้นะคะอยากถามหมออาร์ตก็คอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวหมอจะขอให้คุณหมอมาแชร์อีกในคลิปหน้าเนาะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ